มาหยามแย้งค่ะ ตอนเย็นค่ะ อันนี้รู้สึกจะ มีแต่หอยนะคะเนี่ย มีแต่หอยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ หอยอะไรมันก็คือ น่าจะเป็นหอยเชอรี่นะคะ ใช่ไหมคะทุกคนคะ ดูค่ะ ปลาไม่เห็นจะมีเลยเนาะ หอยนี่มันติดดีดีหอยเนี่ย หอยใหญ่อะดู หอยเล็กหอยใหญ่มีหมดแต่ แต่อันนี้รู้สึกจะ มีแต่หอยใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะดู หอยใหญ่ สีอะไรอ่ะ เออหอยเชอรี่สีทองแล้วก็ หอยเชอรี่สีดำค่ะ เดี๋ยวขอเอาใส่ ถังกระมังหม้อก่อนนะคะ เพราะว่ามาคนเดียวไม่ถนัดค่ะ นี่ค่ะ จับขึ้นมาดู ว่ามันใหญ่แค่ไหน ไอ้ที่ ตัวที่มันใหญ่ๆเนี่ย มันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะ เนี่ยตัวเล็กอะเกาะอยู่เนี่ย ตัวผู้หรือตัวเมียคะ หรือว่าเป็นลูกหอยคะ มีแต่อันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตัวใหญ่ๆค่ะ เนี่ย อุ้ย โอ้มันเกาะกันอยู่ค่ะเนี่ย สองตัวเนี้ย สีดำกับสีทอง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันหันหน้าใส่กันนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรนะ ตุนก็ขี้สงสัย ใครรู้บ้างคะ ช่วยเม้นมาด้วยนะคะ อยากรู้ว่ามันเกาะกันทำไม อืมตัวนี้ มันเกาะตรง ก้นหอยอันนี้หันปากใส่กันค่ะอ้าปากใส่กัน นี่อันนี้ก็เหมือนกัน เจออีกแล้ว นี่ค่ะ เนี่ย สีทองกับสีดำค่ะไม่รู้เขาทำอะไร เดี๋ยวจะมาล้างหอยก่อนค่ะ ก่อนจะเอากลับบ้านก็คือเดี๋ยวล้างก่อน ดูมีเศษอะไรต่ออะไรเนี่ยเยอะแยะเลย แล้วก็ปลาตัวเล็กๆที่มันตายค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกัน ล้างหอยเชอรี่กันค่ะจะได้สะอาดสะอาด ปลามานี่ก่อน เจออีกแล้ว ล้างหอยกัน ล้างหอยเสร็จแล้วค่ะ ล้างหอยเชอรี่ค่ะ วันนี้ได้เยอะเลยค่ะ มาหยามแย้งสามหลัง ได้แต่หอยกลับบ้านค่ะ ต้องหอบหอยกลับบ้านค่ะเนี่ย หนักแน่ๆค่ะ เยอะค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กก็มีค่ะ หอยเล็กหอยใหญ่ หอยดำหอยขาว โอ้ยไม่ใช่หอยขาว ไม่ใช่หอยขาว หอยเชอรี่สีทอง แล้วก็หอยเชอรี่สีดำค่ะ เอ๊ะก็พูดไปเรื่อยเนาะ ตุนก็เป็นคนตลกแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เย็นแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าค่ะ ดูปลาบอนค่ะ ปลาบอนที่สระค่ะ ที่บ่อ เมื่อกี้ปล่อยปลาลงไปค่ะ ปลาอะไรอะ ปลาช่อน แล้วก็ปลาหมอตัวหนึ่งค่ะ ตัวเล็ก ก็เลยปล่อยลงไปแล้ว อ่ะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วคะ อ่ะจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ